สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ มินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ว่าแม่เหลื่อมตาแรง
มาติดตามความฝันของแม่บัวนะคะ มาติดตามความฝันน้ำเพิ่นเบิงนะคะ ว่างวดนี้เพิ่นสิฝันเป็นจังใดนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับงวดเมื่อกี้นะคะห้ากับบ่เว้าหลายนะคะเพราะมันบ่เขานะคะคันมันคันมันเขาจังได้เว้าหลายแน่เนาะค่ะเนาะอันนี้บ่เขานะคะ ต้องเว้าหน่อยๆนะคะเว้าหลายบ่ได้นะคะกะเพิ่นกะฝันแล้วนะคะงวดนี้นะคะกะฟังแต่หลายมือแล้วนะคะ แต่ว่ากะเพิ่งได้มีโอกาสมาติดตามความฝันของคุณแม่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเฮาก็สิมาฟังความฝันของคุณแม่ไปพร้อมๆกันนะคะว่าเพิ่นฝันเป็นจังใดใดตัวเลขตัวใดนะคะท่านผู้ชมเนาะไปกันเลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงกาถือว่าโอกาสดีนะครับท่านผู้ชมเนาะจะมาถามความฝันของยายบัวมันฝันดีแห้งว่าซั่นถึงรวดถึงว่างวดที่ผ่านมาจะหลุดไปก็จริงอยู่ครับก็บอกว่าถือคือกันเนาะบางครั้งมันก็อาจจะเข้าบางครั้งมันอาจจะหลุดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่ว่าเป็นธูปธูปที่แม่บัวจุดขอกับปู่ศรีสุโธนปรากฏว่าเขาได้ครับงวดที่ผ่านมาหรือว่าเป็นพ่อสอแม่บัวเกิดจังสี่ก็เป็น08ก็ตรงเป๊ะเลยครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าตัวนั้นก็คือมันออกไปแล้วเขาก็จะบอกยังไงก็คือเก่าล่ะครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วเขาก็มาบอกใหม่มาฟังใหม่ท่านใดชื่นชอบก็ค่อยฟังเบิ่งไปน้กันครับผมบ่มักกะเลื่อนผ่านก็บ่ว่ากันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะกราบสวัสดีครับเจ๊บัวกราบสวัสดีครับ
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
คือได้ยินว่าฝันดีฝันดี แต่โอ้ยได้ยินแต่จมว่าฝันดีฝันดีครับพี่น้องพอเที่ยงเลยเอามาแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะตัวใดกะต้องถามนะแม่บัวก็สู้ FC เพิ่นฟังในว่าแม่บัวฝันดีฝันดีแนวใดได้เลขอยู่บ่
ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าก็ฝันดี
ก็สิเป็นตัวเลขบ่เป็นตัวเลขบ่ฮู้
แม่น
เอาว่าจังซั่นเนาะบัดนี้เนาะ
เอาคืนเอาคืน เอาคืนแรกจั่งมาคืนที่สองเนาะ
เอาก็เอามาโลด
คืน คืนที่ผ่านมาก็เมื่อคืนนี่ก็แม่นเมื่อคืนผ่านมาก็ฝันว่าได้ไปใส่บาตรไปใส่บาตรยืนใส่บาตรอยู่ ปู่เพิ่นก็มาองค์เดียว มาผู้เดียวเพิ่นว่าซั่นซะเพิ่นก็มาใส่แม่บัวก็ใส่บาตรให้เพิ่นใส่ไปพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่นี่ก็ยืนนำยืนเรียงกันใส่บาตรอยู่
พอเที่ยงนี่บ่
บ่พ่อใหญ่
โอ้พ่อใหญ่พ่ออุทิศ
แม่น
เพราะเพิ่นยามมื้อเช้าเพิ่นสิใส่บาตรอีหลีนั่นคือเพิ่นใส่น้ำกันนะครับท่านผู้ชมผู้ชม อยู่ด้านหน้าน่ะเพิ่นจะใส่บาตรใส่หยังนำกันทุกมื้ออยู่
ใส่ อันนี้มันเป็นความฝัน
อืม
บัดนี้เพิ่นก็ว่า ปู่น่ะว่าแม่บัวหยับออกเบิ่งเพิ่นว่าหยับออกหยังล่ะปู่ นั่นเบิ่งข้างกำแพงว่าซั้น
มันกำแพงก็เห็นสร้างแล้วกำแพงพอเทืองมีสร้างแล้ว
กำแพง กำแพงนั้นเป็นบ้านเลขที่อยู่หั้น
โอ้โหเราจะไปเบิ่งสร้าง
ว่าแล้ว
โดยปูให้เบิ่งสร้างแต่ดอก
ปู่บอกว่านั่นเลขมันสิออกอยู่หั้น
โอ้
เพิ่นว่า
บ้านเลขที่
แม่นบ้านเลขที่นั่นบัดนี้ก็ฝันมันใส่บาตรว่าได้ใส่บาตรได้หยังแล้วเพิ่นก็ชี้ว่านั่นนั่นอยู่หั้นเด้อเลขเพิ่นว่า
โอ้
ปู่เพิ่นว่าบัดก็เพิ่นก็ย่างไปพ่อใหญ่ก็ใส่บาตรเพิ่นก็ไปบัดแม่บัวก็เข้ามา เข้ามาคือสิมานึ่งข้าวยามมื้อเช้าคือคือเคยมานึ่งนั่นล่ะคือเคยมาล้างถ้วย
เออ
อืมบัดนี้มื้อใหม่มาก็มาฝันอีก ฝันว่าได้คนเต็มบ้านหนึ่ง คนมาเฮ็ดบุญบ้านน่ะนะเฮ็ดบุญบ้าน
อืมเฮ็ดบุญบ้าน คนมาเต็มบ้าน
แม่น เออคนมาเต็มบ้านหนึ่งบัดนี้จักพระจักหยังนั่งสันข้าวอยู่
เหมือน เหมือนขึ้นบ้านใหม่เหรอ
เลี้ยงพระนั่นล่ะแม่น
เลี้ยงพระ เลี้ยงพระ
แม่น
อืม
ก็ได้จัดพาข้าวพาหยังให้พระกิน
อ่า
จ้ะ
ให้พระฉันบ่แม่นกินฉัน <laughs> ฉันแล้วแล้วบัดแม่บัวก็ยกพาข้าวออกมาเขาเจ้าก็ยกพาข้าวออกมา
แต่งพระเขาออกมาจาก
เออแต่งพาข้าวออกมา
มาหากินให้ชาวบ้านกินบ้านซะ
ก็ แม่นชาวบ้านเพิ่นก็กินข้าวกินไปกินมาแม่ก็ไปนั่งกับยายทอง กินข้าวกับยายทองยายทองนั่นมันกินแล้วแล้วก็เอาหม้อเอาหม้อไปล้างถ้วยล้างหยังแม่นบ่ล่ะบัดแม่ใหญ่นั่นเลาก็ว่าเลาบั้งข้าวหลามให้เต็มกะตาหนึ่งบั้งข้าวหลามนั่นกับ อั่นข้าวข้าวปิ้งปิ้งข้าวสองอัน เพิ่นเลยว่าเอาไปนี่ว่าซั้นเจ้าลูกหลายหลานหลายเอาไป เอาหลายหลายโลดเพิ่นว่า
โอ้บอกง่ายๆฝันว่าได้เลี้ยงพระอยู่บ้าน
แม่นฝันว่าได้เลี้ยงพระอยู่บ้าน
คนมาเต็มเฮือนเต็มซ่าน
แม่นก็มีนางรำฟ้อนเดะมาฟ้อน
โอ้
จักคน
ฮ้วยก็เจ็ดแปดเก้าคนพู้นแหล้วนางรำก็ดายเรียงกันอยู่ฟ้อนเรียงกันฟ้อนออกมา
บอกง่ายๆบ่ได้นับวันซะ
แม่นบัดแม่บัวก็นั่งกินข้าวก็เบิ่งกินข้าวไปนำก็เบิ่งนางรำไปนำหั้นนะ
อืม
ในความฝันน่ะเบิ่งนางรำไปนำ
กินข้าวอยู่บ้านเจ้าของนี่ละ
นี่ล่ะบ้านเจ้าของนี่ล่ะบัดนี้ก็แม่แม่วันก็เลยว่ามาอีหล่าแม่สิผูกแขนให้เออก็เลยเดมือไป
ให้เพิ่นผูกแขนให้
ให้เพิ่นผูกแขนให้บัดเพิ่นก็เลยเอา อั่นกระดาษอิหยังเหลื่อมๆมาใส่มือ
กระดาษเงินบ่จ๊ะ
กระดาษเงินกระดาษทองบ่จัก
กระดาษตัวเลขกันแล้ว มันจะสิเป็นเงินเป็นคำเนาะ
ตัวเลข อืมว่ากินข้าวกินน้ำเต็มหนึ่งเรียกว่าเลี้ยงพระนั่นล่ะ
ได้ไขออกเบิ่งบ่ล่ะบัดนี้
คน คนมาเต็มบ้านบ่ได้เบิ่ง
เอา
เอาให้แล้วก็กำเลย
มันมันหูเมื่อก่อน ก็ก็สิบ่ได้เบิ่งนั่น
เอา
หรือหรือว่ามันสิเป็นบ้านเลขที่บ่
มันน่าจะเป็นบ้านเลขที่แหละแม่บัวเป็นแนวนี้เพราะว่าเฮาฝันเฮาก็ฝันว่าได้เลี้ยงพระเลี้ยงเจ้าอยู่เฮือนเจ้าของหั้นนะผู้คนมามาลุ่มหอมตอมตมอีหยังเขาเอิ้นบ่จังไดล่ะคนมาห่มมาหอม มาซอยมาซอยเลี้ยงพระเลี้ยงเจ้ามาซอยงาน หลายได้อยากได้กินทุกคน มีหนำซ้ำมีคนให้สิ่งให้ของนำนี่ถ้าให้บ่เทิงคิดว่าก็ต้องน่าจะเป็นบ้านเลขที่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแม่นบ่ไอ้มินไอเอาไอ้มินไอลองเว้าเบิ่ง
แต่เดี๋ยว แมน ความฝันแรกอะหนูคิดว่าเป็นบ้านเลขที่อยู่ แต่ว่า ความฝันที่สองนี่หนูคิดว่า อาจจะมีต่อก็ได้คันเพิ่นบ่ตื่นซะก่อนได้ล่ะ
มันก็ย้อนว่าตื่นก่อนล่ะมันก็เลยบ่เห็นตัวเลขมันก็ต้องตีเป็นบ้านเลขที่
นั่นล่ะ หนูคิดว่าต้องความฝันที่สองนี่บ่แน่แม่อาจจะฝันอีก
อืม
อาจจะฝันดีก็ได้
ก็บ่แน่ตรงนั้นก็บ่ฮู้จักเพราะว่าตัวนั้นแต่ว่าก็คือ มันตื่นมาก่อนแล้วมันก็บ่มีบ่มีตัวเลขอยู่แล้ว มันก็ต้องตีเป็นบ้านเลขที่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะหรือว่าว่าท่านผู้ชมเห็นแตกต่างความเห็นแตกต่างจากพ่อเทือง อาจจะเห็นคือกับน้องไอ้ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกในเด้อครับท่านผู้ชม
อืม
แต่ว่าส่วนตัวเลขนี่บ่มีแม่นบ่บ่มีผู้ใดให้ตัวเลขแม่นบ่
บ่มี บ่มีได้แต่กระดาษยังว่า
ได้แต่กระดาษ กระดาษเงินกระดาษทอง
สิขี้เบิ่งพอตื่นซ้ำ
แม่นหูเมื่อก่อน
เมื่อก่อน
แต่ว่าเป็นสีทอง
ก็เป็นสีทอง ก็ได้กำเอากระดาษนั่น
อืม ก็ได้กำเอาคือกัน
แม่นเป็นม้วนอยู่นั่นนะเพิ่นก็ได้วางใส่มือให้
อืม
บ้านเลขที่
ก็ แบมือก็กำเอาจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็ผูกแขนให้บัดนี้
มันก็ต้องเป็นบ้านเลขที่อย่างเดียวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ
บ้านเลขที่ยายบัวและเลขที่แม่บัวนี่เคยออกก็ได้ครั้งหนึ่งตอนนั้นแม่บัวฝันอีหยังดอก แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกเกี่ยวกับบ้านเลขที่ แต่ว่าออกบ้านเลขที่งวดนั้นเนาะงวดนั้นมันออกอีหยังเกาะ
ฝัน ฝันว่างวดที่มันออกสามสองสามห้าน่ะ
เออ235
ก็ฝันว่าปู่ไปนอนนำนั่นเด้พญานาคไปนอนนำ
เออแม่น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 เฮาไปตีเอาแต่เลขปูเนาะ
แม่นตีเอาแต่เลขปู่
ห่วยเป็นอีหยังเนาะบัดนี้เนาะกินกับ
มันก็เข้าบ้านเลขที่
บ้านเลขที่แม่บัวนี่เป็นตัวใด
สามสองห้า
สามสองห้า
แม่นสามสองห้า
แต่งวดนั้นมันออกเป็นสองสามหาเนาะมันออกสลับกัน
แม่น จะออกสลับกัน
ครับ แต่บ้านเลขที่เป็นก็คือสามสองหาเด้อครับท่านผู้ชม
นะคะ
แต่ว่าเท่าเทื่องคิดว่ามันอาจจะเป็นบ้านเลขที่ครับท่านผู้ชมเนาะว่าจะฝันว่าได้สิ่งได้ของคือจังปู่เพิ่นจะมาใส่บาตรทุกมื้อล่ะครับปู่เพิ่นจะมาใส่เพิ่นจะบิณฑบาตทุกมื้อเพราะเทื่องก็บ่ผิดเนาะอย่างแม่บัวกับคุณพ่อบ้านไก่เรือนเคียงเพิ่นก็จะใส่บาตรทุกมื้อเพิ่นก็เลยเก็บไปฝัน ฝันว่าได้ใส่บาตรกับปู่องค์นี้ละแล้วเพิ่นก็ชี้บอกว่าตัวเลขนั่นเด้อ
อืม
ก็คือบ้านเลขที่เห็นบ่ล่ะครับ แต่เพิ่นบอกก็เป็นบ้านเลขที่แหละ
อ่ะหนูถามได้บัดเนี่ยถามอีก
เอามามาเอ็มไม่ได้
แม่จุดถูกยัง
จุดแล้วเด้มื้อนั้น
ได้ตัวใด แม่ได้ตัวใด
เออ โอ้จุดแต่วันพระผมแม่นบ่
แม่นแต่ต่องวด
ขอน้ำปูนั่นบ่
แต่ว่าบ่ทันได้จุดอีก
แม่นจะทันต่องวดพู้นล่ะ
อ้าวว่าให้ฟังในสันบ่ได้ถ่ายไว้ เป็นตัวใดมื้อนั้น
ตัวใด สี่เก้าห้าบ่
495แม่นบ่
แม่นจ้ะแม่
ต้องถามแอดมินเจนนี่เพราะว่าเจนนี่เพิ่นถ่ายไว้เพิ่นได้ลงคลิปอยู่ครับคลิปนี้
สี่เก้าห้า
น้องเจนนี่ได้ลงคลิปอยู่ครับ
อืมสี่เก้าห้า
495
จ้า
ก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขถูกเพราะว่า
อืม
ก็เป็นอีกตัวเลขหนึ่งที่สำคัญ เพราะว่าปูเพิ่นนี่คันบอกความฝันแม่ก็ต้องเป็นเลขเลขถูก เพิ่นจะให้อยู่สองทางนี่
แมนก็บ่หลายดอก
บ่หลายสามสองห้า
อืม
สามสองห้าสี่เก้าห้า
สี่เก้าห้า
แมนสามสองหากับสี่เก้าหาเท่านั้นครับท่านผู้ชมมีเลขแค่สองชุด แต่ว่าท่านผู้ชมมักชื่นชอบมักชุดใดก็ลองพิจารณาเอาเองเนาะ
แมน แมน
แต่ว่ายายบัวบ่ได้เอาไปเสี่ยงไงบัวสี่เก้าหานี่
บ่ บ่ได้เสี่ยง
โอ้
มันเป็นเลข
แต่ว่าแต่ความฝันฝันมาแนวนี้
มันเป็นเลขธูป แม่น ฝันมาจั่งซี้
คล้ายๆว่าฝันดีอยู่ในแนวนี้เลี้ยงพาเลี้ยงเจ้าอยู่เฮือนนี่มีหนำซ้ำยังมีคุณยายหรือว่าคุณป้าท่านหนึ่งเอาบังขลามให้หรือว่าเป็นขนมเป็นอีหยังก็คือข้าวปิ้ง
ฝันดีอยู่ ข้าวข้าวข้าวปิ้ง
เอาปิ้ง
อืม
สองห่อ
เห็นบอกครับท่านผู้ชมถือว่าได้สิ่งได้ของ
เขาวปิ้งเอยบังข้าวหลามเอยนั่นล่ะ
อืมมันเป็นมันเป็นเป็นว่าเฮาได้สิ่งได้ของอะนะ
ใส่กะตาเต็มกะตา
แต่ว่าตัวเลขก็มีคือจังหวานะครับ
นะคะ
ผมมักชุดใดก็ลองมาพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แมนนะคะ
มียายบัวเพิ่นมีความฝันว่าเที่ยงก็อยากเอามาแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องไผมักก็ค่อยจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเด้อครับท่านผู้ชมเนาะบ่ว่ากันครับผมมันก็เรื่องธรรมดาครับตัวเลขก็มีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดา บางครั้งก็ความฝันหลุดแต่ว่าไปเขาเป็นถูกเสียงท้ายจังซี่ก็มี
เลขธูป
อืม
ครับ แต่ว่าบางครั้งอาจจะเป็นเขาความฝันจังซี่ก็ได้เนาะครับ
อืมนะคะ
ฉะนั้นแล้วก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองครับ ก็คือบ้านเลขที่
คือ คืองวด หนึ่งห้าเก้าเนาะ มันเข้าความฝัน
เออหนึ่งหาเก้านั่นมันเขาความฝัน แต่ว่าเพียงแต่ว่า
ต่อต่องวด
ก็บอกไปก็คือความเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็เพียงแต่ว่ามันช่วงนั้นเป็นเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นโรคโควิดก็เลยเป็นว่าบ่ได้ถ่ายทอดให้พี่ให้น้องได้ชมกัน ครับผมงวดนี้ก็สรุปตัวเลขให้ฟังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็บ้านเลขที่แม่บัวที่พระเพิ่นมาทวงสี่บอกว่านั่นละตัวเลขอยู่หันก็คือสองสามเอาสามสองหาสามสองหาครับ แต่ว่าถูกเสียงไทายที่ยายบัวจุดตั้งแต่วันพระตั้งแต่ต่อวีคุณครับ ได้เป็นสี่ห้าเก้าโอ้สี่เก้าห้าโอ้พอเที่ยงก็บอกสลับกันไปเบิดเนาะสสามสองห้าสี่เก้าห้าเอาลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะท่านผู้ชมเนาะ
สี่เก้าห้า
โอ๊ย มันสิบาป
พอเที่ยง